คืนนี้ฉันจะได้ร้องเพลง
เขาไม่ได้รับแกมาเป็นนักร้อง
ดนตรีนั่นคือชีวิต
หางเครื่อง
จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี
ไม่ว่าเดือนจะทำอะไร เป็นแม่ค้าขายหมึกไข่หรือว่านักร้องเนี่ย
หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา
พี่ก็เอาใจช่วยเดือนนะ
เดือนน่ะ เขามีความสวยเป็นอาวุธ
ให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม
ผู้ชายอ่ะก็ต้องยอมเขาเป็นธรรมดาแหละค่ะ
ลืมสิ ว่าใครจะทำให้เธอเป็นนักร้องได้
ไอพี่มุก
ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย